สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ สาวดาพากินพาแซ่บมาและจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวดาพามากินข้าวราดแกงจ้า ข้าวราดแกงเมนูประหยัดสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้เด้อพี่น้องจ้า มีตั้งแต่ 20 25 30 40 50บ่เกินนี่ล่ะพี่น้อง บ่ว่าสิตักใส่ถุง บ่ว่าสิราดข้าวก็บ่เกิน50 บาทพี่น้องจ้า เหมาะสมกับเศรษฐกิจตอนนี้มากเลย <laughs> โดยเฉพาะใกล้ๆสิ้นเดือนเนาะพี่น้องเนาะ เมนูอาหารก็หลากหลายจ้ะ ตามที่ถ่ายให้เลยจ้ะพี่น้องจ้า สาวดาสิบ่บอกเด้อจ้าว่ามีเมนูหยังแหน่ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เป็นตาแซ่บบ่พู้นน่ะ มื้อนี้สาวดากินราดข้าวจ้ะ ราดข้าว 3 อย่าง 40 2 อย่าง 30 35 แล้วแต่เมนูที่เราเลือกเจ้าเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข้อยเอาผัดเครื่องในไก่ ผัดวุ้นเส้น แล้วก็แกงไก่ใส่หน่อไม้จ้ะ แกงไก่กะทิเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ส่ำนี้ละจ้า ขอตัวไปกินข้าวกันจ้า